พวกเราถูกมอนสเตอร์ล้อมแล้ว พวกเรากำลังจะตาย ไม่ ยังตายไม่ได้ ต้องมีชีวิตรอดกลับไปให้ได้ พ่อครับ ตอนนี้ผม18แล้ว ผมเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว พ่อสัญญากับผมว่าพ่อจะบอกความจริงเรื่องนั้นเมื่อผมโตเป็นผู้ใหญ่ ตอนนี้ได้เวลาที่พ่อจะบอกความจริงกับผมได้แล้ว ไอ้เรื่องคลื่นมอนสเตอร์ที่ทำให้เมืองเอสล่มสลายเมื่อหลายปีก่อนนั้น ผมอยากล้างมลทินให้พ่อจริงๆนะ เมื่อ8 ปีก่อน เมืองเอสได้เกิดคลื่นมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ขึ้น และครั้งนั้นก็เป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน พ่อของผม จั่วฮุ่ย เป็นคนเดียวที่รอดชีวิตกลับมา หลังจากสอบสวนเสร็จ ก็พบว่าในช่วงที่เกิดภัยพิบัติขึ้น จั่วฮุ่ยได้อพยพออกไปจากเมือง มันเป็นเรื่องน่าละอายจริงๆ ไอ้กบฏ แต่เนื่องจากความที่เขาเคยได้ทำไว้ ทำให้เขาโดนลงโทษจากประหารชีวิตกลายเป็นจำคุกเพียง10 ปีเท่านั้น ผมทนแบกรับความอัปยศสูนี่มาเป็นเวลา8 ปีแล้ว ถูกไล่ออกจากโรงเรียน โรงเรียนของเราไม่ต้อนรับลูกชายของคนทรยศแผ่นดิน ถูกบูลลี่ที่ทำงาน ตายตายผู้จัดการรับคนอย่างแกมาทำงานได้ยังไงเนี่ย ลูกค้าหนีขี้หดตดหายหมด แม้กระทั่งตอนบริจาคเลือด แม้ว่าผมจะไม่อยากรับเลือดจากลูกชายของคนทรยศแผ่นดิน แต่นี่คือหน้าที่ของผม ผมจำใจต้องทำ ผมจะเป็นคนสะสางเรื่องนี้ให้พ่อเอง จัวฝาน ให้พ่อพูดตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดี ผลตัดสินคดีมันออกมาแล้ว พ่อก็ยอมรับผิดไปแล้ว แกกลับไปก่อนดีกว่า ถ้าจะให้แกควรออกไปจากเมืองแซดและก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนบัตรประชาชนของแกซะ แกน่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ตอนนี้ แกไม่ควรมีคนแบบพ่อเป็นพ่อของแก พ่อขอโทษนะที่ต้องเป็นต้นเหตุทำให้ชีวิตแกเป็นแบบนี้ ผมไม่เชื่อ พ่อครับ ผมรู้ดีว่าพ่อไม่ใช่คนแบบนั้น ฮึ นั่นไง หมอนั่นออกมาละ ไง ไอ้ลูกกบฏ ค่าเข้าเยี่ยมครั้งหน้า ปรับเพิ่มขึ้น3เท่านะ 3เท่า ราคาปรับขึ้นเหรอ ทำไมมันแพงงี้ล่ะครับ ก็นี่มันคือกฎ กฎมีก็ต้องทำตามสิ สุดท้ายแกมันก็แค่ไอ้ลูกกบฏละวะ บุคคลที่ปกป้องประเทศชาติควรได้รับรางวัลตอบแทนสิ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ เราต้องพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ ค่าเข้าเยี่ยมเดือนละ 30,000 เอ้ย 3,000 ก็จะไม่พอใช้อยู่แล้ว นี่ยังจะปรับค่าเพิ่ม3เท่าอีก ตอนนี้เราก็ผันตัวเป็นทหารรับจ้างแล้ว และเราก็รับการภารกิจมาทำเพื่อหารายได้ หากเป็นคนทั่วไปข้อมูลตัวเลขพวกนี้จะอยู่ที่หลักหน่วย แต่หากเป็นนักรบสตาร์ฟอลข้อมูลพวกนี้จะขึ้นอย่างน้อยๆก็หลักสิบ ค่าสติปัญญา 11 ร่างกาย 8 ค่าความแข็งแกร่ง 8 ค่าความคล่องตัว 16 มีแค่ค่าสติปัญญาและก็ความคล่องแคล่วตัวของผมเท่านั้นที่เกินหลักสิบไป ส่วนเลขของร่างกายและก็ความแข็งแกร่งไม่กระดิกมาครึ่งปีได้แล้ว ผมต้องการเคลียร์พวกเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับพ่อ แต่ก็ดันมาเกิดเรื่องวุ่นวายซะก่อน ดูเหมือนว่าพ่อจะมีอีกหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้บอกเรา เงินเดือนของเราตอนนี้ เมื่อหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็เหลือแค่ 3,000 เท่านั้น ต้องจ่ายเพิ่มตั้ง3เท่า เอาไงดี คงมีแต่สร้อยเส้นนี้แหละที่พอจะช่วยเราได้ในตอนนี้ แม่ให้สร้อยเส้นนี้เป็นของวันเกิดเรา ตอนนี้มันเป็นของที่มีค่ามากที่สุดแล้วสำหรับเรา ขายดีไหมนะ นี่เรามัวแต่คิดอะไรเนี่ย ถ้างานที่ได้เงินดีแล้วก็มีแต่งานทหารรับจ้างนี่แหละ สมาคมทหารรับจ้างเมืองแซด เฮ้ย ไอเด็กกระโปกนี่มาอีกแล้ววะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนผมก็ยังคงเป็นไอ้กากของทุกคน ไอเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนม ไอ้ลูกกบฏ คนที่เอะอะโวยวายกันจัง ลุงผาง ผางเท่ากับอ้วน ช่วยดูให้ผมหน่อยว่ามีภารกิจระดับ E ที่ผมพอจะทำได้บ้างไหม ไอเด็กนี่ ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว เรียกฉันว่าลุงกา ไอ้ลุงเกา ลุงเกาเท่ากับสูง ปากดีนักนะ ยังอยากเป็นไหมล่ะทหารรับจ้างอะ ระดับ E แกจะไปทำภารกิจระดับ E นี่แกคิดจะหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วเหรอ ผู้จะสู้กับมอนสเตอร์ระดับ F ได้ ล้วนแล้วแต่มีเป็นนักรบระดับสตาร์ฟอร์อย่างเป็นทางการแล้วทั้งนั้น และพวกนั้นก็สามารถปกป้องตนเองได้ แต่หลายปีที่ผ่านมาแกไปสู้กับมอนสเตอร์ระดับ F แล้วก็กลับมานอนหยอดน้ำข้าวต้มก็หลายครั้ง นี่แกรอดมาได้ก็โชคดีแค่ไหนแล้ว ทหารรับจ้างตลาดล่างอย่างแกไปสู้กับมอนสเตอร์ระดับ E แป๊บเดียวซี้แหงแก ผมรู้ครับลุงเกา แต่ว่าผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว แต่ถ้าแกอยากได้ภารกิจระดับ E จริงๆแล้วก็ฉันก็หาให้แกได้ แต่ภารกิจกวาดล้างมอนสเตอร์ระดับ E ภารกิจนี้อันตรายมาก นั่นน่ะนี่มัน รางวัลภารกิจ 20,000 ลุงเกาครับ ผมรักลุงที่สุดเลย แต่ทีมที่แกกำลังจะไปทำด้วยนั้น ฉันบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ ถ้ารับภารกิจกวาดล้างถ้ำระดับ E มาแล้วก็ต้องเป็นนักรบระดับสตาร์ฟอร์ระดับต่ำขึ้นไปเท่านั้น เราต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อเงินก้อนนั้น เอ๊ะ พวกนี้ดูไม่ธรรมดาจริงๆด้วยแฮะ นายคือคนที่ลุงเกาแนะนำมาสินะ ฉันเป็นกัปตันของทีมนี้ ชื่อหมูยินเยี่ยว ดูจากอาวุธและเครื่องแต่งกายแล้ว ผู้หญิงคนนี้คือ นักรบสตาร์ฟอร์ระดับกลางนี่
ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผม ผมจะลงทุกวันนะครับ